สวัสดีครับ วันนี้จะพาแมคโครไปลงหน้างานกันนะครับ แล้วเพิ่งย้ายจากอีกหน้างานหนึ่งมาอีกหน้างานหนึ่งนะครับ มางาน ขุดสวนร่องสวนมะพร้าวนะครับผม สภาพเลอะเลยครับรถเปื้อนดินนะครับไป มาตอนนี้เทเลอร์หลงมาส่งนะครับ ไปครับ ควันดำด้วยนะครับ เบรกดิเบรกโอ้เลยนะครับผม
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เกือบเลยนะครับเกือบเลยนะครับ โอ้โห ทางลงเล็กอยู่นะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวครับขอตั้งหลักดีๆก่อนนะมันทางลงมันเล็กอ่ะ ต้องตี ชึบ ไปแล้วทีนี้ เฮ้ย ไปครับ เดี๋ยวเราเอาจอดฝั่งนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเกะกะนะครับ จอดไว้ตรงนี้เลยเทเลอร์ ไป ดับเครื่องเลยนะครับ ตามรถเลยนะครับผม ไป โอ้ยไม่ตรงไม่ตรง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถึงว่าลงมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจ้าของงานมาเราได้คุยรายละเอียดนะครับผม ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ครับ